เราไปกันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไปดูที่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ส่งมอบบ้านครัวเรือนยากจน เป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ จี แอล โอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตั้งเป้าขจัดความยากจนทุกรูปแบบค่ะ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้านม่วงกุญชร หมู่ที่ หก ตำบลโนนศิลา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านครัวเรือนยากจน ตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ จี โอ แอล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของนางทองคำเรืองอุไร ราษฎรครัวเรือนยากจนในระบบ ที พี แมป ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นการก่อสร้างบ้านนะคะ ให้กับครัวเรือนยากจนในจังหวัดกาฬสินธุ์หนึ่งหลัง งบประมาณ สองแสน บาทด้วยกันค่ะ โดยมีนายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นางสาวแววตานรทัศน์ นายอำเภอสหัสขันธ์ นางสุภวรรณ พงษ์นุ่มกุล พัฒนาการอำเภอสหัสขันธ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชน ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโนนศิลา ร่วมส่งมอบบ้าน ปล่อยพันธุ์ปลาค่ะ รวมไปถึงชมแปลงผักสวนครัวและก็ปลูกผลไม้ด้วยค่ะ
ทางด้านนายอุทัยสิงห์ทองนะคะพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่า ทั่วประเทศนะคะได้มีการรับจัดสรรทั้งหมด แปดสิบสาม หลังค่ะ หลังละ สองแสน บาทนะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบหก ล้านบาทค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะคณะกรรมการได้เลือกครัวเรือนของนางทองคำอุไรเนี่ยซึ่งเป็นราษฎรบ้านม่วงกุณชร ที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งแต่เดิมค่ะอาศัยอยู่ที่เถียงนาค่ะน้องแนน
ค่ะ
ในที่ดินของตนเองนั่นแหละ มีเพียงลูกชายที่หาเลี้ยงนะคะ ไม่มีเงินพอที่จะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้ ร่างกายก็ไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันสูง ซึ่งทางภาครัฐเองก็ได้สนับสนุนพันธุ์ปลา จากสำนักงานประมงอำเภอนะคะ แล้วก็ได้มีการเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว ที่จะนำไปสู่การลดรายจ่ายแล้วก็สร้างรายได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ที่เป็นชีวิตใหม่ที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆในปีใหม่นี้ค่ะ
ค่ะ